แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เราติดเจ้าตัวบังคับแสงของตัวไฟ Power Tube ทั้ง สิบห้า ซี แล้วก็ตัว สามสิบ ซี เข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อย สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมี gadget ของทาง Nanlite เนี่ยมารีวิว แล้วก็มาติดตั้งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตัวนี้เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะติดตั้งยาก งง ซับซ้อนนิดนึงสำหรับใครที่ใช้ตัวไฟ Power Tube นะครับ สิบห้า ซี หรือว่า สามสิบ ซี จะมีตัวนี้เฉพาะรุ่นมาเลย วันนี้ที่จะเอามาติดตั้งให้ดูก็จะเป็นของตัว สามสิบ ซี นะครับ ตัวนี้อย่างที่เห็นครับ จะอยู่ในกล่องแบบนี้ ในกล่องคือ หนึ่ง ชุดนะครับ ที่ใช้กับไฟตัว Power Tube หนึ่ง ตัว ตัวนี้จะเป็น Nanlite บี ดี พี ที สามสิบ ซี บวก อี ซี นะครับ จะเป็นมีบวกกิจตารางมาให้ด้วย ตัวนี้ราคา หนึ่ง อันอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประกันศูนย์ไทย COBMedia นาน หนึ่ง ปีนะครับ ก็เวลาเพื่อนๆซื้อไปแล้ว เปิดแกะกล่องออกมาแล้วผ้ามันฉีกขาดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะส่งเคลมเปลี่ยนตัวได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูของในกล่องตัวนี้ก่อนว่ามีอะไรมาให้บ้าง เวลาเพื่อนๆซื้อไปสามารถที่จะเช็คของตามคลิปนี้ได้เลย แกะออกมานะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งาน แล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าใครที่ซื้อไปแล้วติดตั้งครั้งแรกนะครับ อาจจะงงๆเหมือนผมนะ ตอนแรกๆที่ผมหยิบขึ้นมาเพื่อจะติดตั้งเนี่ย ก็มีอาการงงสับสนนิดนึงว่าตัวไหนจะใช้อะไรนะ อันนี้คือของที่อยู่ในกล่องครับ เราแกะออกมาพอแกะออกมาครับนี่ครับ เราจะเจอกับกระเป๋าผ้าไนล่อนแบบนี้สกรีนคำว่า Nanlite มาเลยนะครับ เราก็จะแกะออกมา ของที่มีอยู่ในชุดเนี่ยจะมี หนึ่ง ชิ้นครับ สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ สาม ชิ้นในกระเป๋านี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะครับ จะมี สาม ชิ้นหลักๆ เวลาเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยก็เช็คของตามคลิปนี้ไปได้เลย มี สาม ชิ้นหลักๆ เราจะมาดูชิ้นแรกกันก่อนนะครับ เป็นชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้จะเป็นตัวล็อกไฟ แล้วก็ตัวตั้งทรงของตัวบังคับแสง ทั้งสองอันนี้นะครับ เป็นตัวล็อกไฟหัวท้าย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแกะมาแล้ว แล้วจะติดตั้งเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง มันจะมีข้อสังเกตที่มันไม่เหมือนกันอยู่อันนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะติดหัวก็ได้ติดท้ายก็ได้นะ มันมีฟิกเฉพาะมาแล้วนะครับ ว่าจะต้องตัวนี้จะต้องติดหัว ตัวนี้จะต้องติดท้ายนะครับ อันนี้คือของชิ้นแรกที่มีมาให้ก็คือตัวบานบังคับแล้วก็จะเป็นตัวล็อกไฟอันนี้ตัวที่สองจะเป็นผ้า บังคับแสงนะเอาไว้เวลาตั้งรูปทรงมันจะเป็นตัวบังคับแสงอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นภาพนะเดี๋ยวดูตอนประกอบอีกทีนึงแล้วก็ชิ้นที่สามครับชิ้นที่สามก็จะเป็นทรงยาวๆแบบนี้ครับตัวนี้จะเป็นกริดนะครับเป็นตารางจะเป็นช่องตารางแบบนี้นะเอาไว้บังคับแสงไม่ให้แสงเนี่ยมันพุ่งมั่วตัวไปคนละทิศคนละทางนะยังงงๆกันอยู่นะอาจจะยังมองไม่เห็นภาพตอนที่ผมได้มาตอนแรกเนี่ยประกอบผิดประกอบถูกนะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเผื่อใครที่ประกอบแล้วมันไม่ได้ทรงตามที่ต้องการนะครับเริ่มจากตัวแรกเรานำไฟตัว Power Tube สิบห้า ซี หรือว่า สามสิบ ซี นะครับมาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราพลิกมาด้านหลังครับพอเราพลิกมาด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นอะไรครับเราจะเห็นตัวปุ่ม Control Switch Control ต่างๆนะที่อยู่ตรงนี้ในตัวปุ่ม Control ตรงนี้มันจะมีตัวหน้าจอ แอล อี ดี ด้วยคราวนี้เรามาดูตัวนี้กันครับเห็นไหมว่าทั้งสองตัวนี้มันต่างกันอยู่มันจะมีหนึ่งตัวที่มีช่องตรงกลางนะครับตรงนี้ ช่องตรงนี้มันจะเอาไว้ใส่เข้ากับตัวฝั่งที่มันเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาไอ้ตัวนี้ไปใส่พอเราติดตั้งเข้าไปเสร็จเราก็จะมองไม่เห็นค่าการตั้งค่าต่างๆที่หน้าจอ แอล อี ดี นะก็จะทำงานยากขึ้นครับคราวนี้เราใส่เข้าไปเลยดูตัวช่องนะครับให้มันพอดีกับตัวหน้าจอช่องตรงนี้มันจะสามารถทำให้เรามองเห็นตัวหน้าจอการตั้งค่าต่างๆได้ของตัวไฟ Power Tube นะครับเราก็จะมาใส่ตัวนี้ก่อนอ่าคราวนี้เราสามารถที่จะ พลิกกลับด้านมาได้แล้วใส่เข้าไปที่ไฟนะครับแบบนี้ ถ้าเราใส่ให้มันอยู่ด้านเดียวกันได้ก็จะดีดันเข้าไปให้ติดตัวหัวเลยนะครับแล้วก็ล็อกเข้าไปครับคราวนี้เราก็จะได้รูปทรงแบบนี้แล้วหัวกับท้ายนะอย่าใส่ผิดนะครับสังเกตตรงนี้นะเรามาดูที่ผ้าตัวนี้ครับเราเอาด้านที่เป็นเป็นคำว่าสกรีนว่า Nanlite เนี่ยลงไปกับพื้นแบบนี้ตรงด้านหัวเนี่ยจะมีตีนตุ๊กแกอยู่ทั้งสี่มุมเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้หกจุดจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันติดตรงไหนเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนี่ด้านบนหัวเนี่ยพอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับเราสังเกตดูดีๆว่าไอ้ช่องตรงนี้มันจะเข้าร่องพอดีเลยนะเห็นไหมครับมันต้องโผล่ออกมาแบบนี้เพื่อให้เรามองเห็นของการตั้งค่าหน้าจอ แอล อี ดี ได้นะ แล้วพอเสร็จแล้วครับเราก็เอาตีนตุ๊กแกเนี่ย ติดเข้าไปเลยติดเข้าไปที่ตัวนี้นะครับปุ๊บเรียบร้อยเราได้ด้านมุมหัวแล้วคราวนี้เรามาติดด้านท้ายต่อเราก็วางเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ พลิกตัวนี้ลงแล้วก็ ขึงให้ตึงนิดนึง ดึงให้ตึงแล้วก็แปะเข้าไปเลยครับนี่มันจะอยู่รูปทรงแบบนี้เมื่อเพื่อนๆขึงผ้าเข้าไปแล้วนะมันต้องตึงแบบนี้นะไม่ใช่หย่อนนะครับถ้าเกิดหย่อนเนี่ยแสดงว่าอาจจะใส่ผิดด้านก็เป็นได้ตั้งต่อไปก็จะเป็นกริดหรือว่าช่องตารางความให้ติดกับไฟนะครับแล้วคราวนี้มันต้องม้วนออกแล้วก็วนออกติดเข้าไปที่ตีนตุ๊กแกด้านหลังนะทั้งสองอันเลยม้วนออกนะครับแล้วก็ติด ต่อไปเราก็ดึงด้านหัวเนี่ยให้ตึงเมื่อเราดึงตึงแล้วครับเราก็ม้วนกลับมาด้านหลัง เหมือนเดิมครับเอาตีนตุ๊กแกแปะเข้าไป ก็จะมีตีนตุ๊กแกอีกหกจุดที่อยู่ตรงกลางตรงหัวสองฝั่งนะครับเราก็ติดตีนตุ๊กแกเข้าไปแบบนี้แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับเราติดเจ้าตัวบังคับแสงของตัวไฟ Power Tube ทั้ง สิบห้า ซี แล้วก็ตัว สามสิบ ซี เข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยถ้าเกิดเราต้องการที่จะล็อกเข้ากับตัวขาตั้งไฟว่ามันจะมีช่องตรงกลางที่อยู่ตรงนี้ เราสามารถที่จะเอาไอ้ตัวล็อกไฟเนี่ยใส่เข้าไป ล็อกไฟตรงกลางนะครับแบบนี้ เราก็ล็อกไฟเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยครับคราวนี้เราก็สามารถที่จะเอาตัวไฟ Power Tube ที่ใส่ตัวบังคับแสงเนี่ยติดตั้งเข้าไปที่ขาตั้งไฟของเราได้เลยครับต่อไปนะครับเรามาดูตัวที่ใส่ตัวบังคับแสงเข้าไปแล้วกับตัวที่ไม่ใส่ตัวบังคับแสงนะครับดูว่าแสงมันจะกระจายต่างกันมากน้อยแค่ไหน เริ่มจากตัวแรกนะครับแบบนี้อันนี้ถ้าเกิดใครต้องการแสงที่มันกระจายมากๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวบังคับแสงตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะบังคับแสงครับ แบบนี้เห็นไหมมันจะโดนบีบลำแสงให้อยู่เฉพาะจุดนะครับสำหรับงานที่ต้องการเน้นแสงเฉพาะจุดจริงๆเราก็ใส่ตัวบานบังคับแสงตัวนี้เข้าไปนะครับหรือว่ามันจะเป็นเหมือน softbox อะแหละแต่ว่ามันไม่มีผ้า soft ด้านหน้านะครับแล้วถ้าเกิดเราไม่ใส่กิจนะครับด้านหน้าตรงนี้นะเราสามารถที่จะแกะมันออกได้ แบบนี้ครับ เอามันออก ถ้าเราต้องการงานที่ละเอียดขึ้นแบบนี้ เห็นไหมเราสามารถที่จะ บานบังคับแสงนี้ได้อ่าแสงมันก็จะไม่รั่วไหลมาด้านหลังนะจะไม่เหมือนตัวที่ไม่มีเห็นไหมครับอันนี้คือตัวที่ไม่มีแสงมันจะรั่วไหลมาทางด้านหลังได้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่มันมีบานบังคับครับ มันสามารถที่จะบังแสง ไม่ให้แสงมันรั่วไหลมาโดนฉากข้างหลังได้อ่าแบบนี้นะครับเราต้องการมุมกว้างมุมแคบขนาดไหนเราก็สามารถที่จะบีบลำแสงของมันได้เลยนะครับโดยผ่านตัวบานบังคับแสงตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวบังคับแสงของตัวไฟ Nanlite PavoTube สิบห้า ซี แล้วก็ สามสิบ ซี นะติดตั้งตามผมเนี่ยไม่ยากเลยครับรับรองว่าเพื่อนๆติดได้ตึงแบบนี้แล้วก็ติดได้ถูกต้องแน่ๆครับส่วนคลิปหน้าเราจะมี gadget ตัวไหนของทาง Nanlite เนี่ยมาทำให้ได้ดูกันอีกมารีวิวให้ได้ดูกันอีกติดตามชมครับส่วนคลิปนี้ขอขอบคุณทาง COBMedia ที่ส่งตัวนี้มาให้ผมได้ลองเล่นแล้วก็เอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมนะครับสวัสดีครับ